ปุ๋ยที่ผสมแล้วเก็บได้กี่เดือนคะ
วางไว้
ปุ๋ยที่ปลูกไปแล้วเอามาใส่ที่ปลูกใหม่ได้ไหม
ก็
หอมปลูกขายกระถางสี่นิ้วใช้กี่รูคะ
ปลูกผักแพวใบหยิก
ตัด
ไม่งามอย่างที่คิด ผิดตรงไหนก็ไม่รู้มือใหม่ ผักสลัดต้องใช้แดะกะกี่รูคะ
อยากปลูกขึ้นฉ่ายค่ะ ต้องใช้กล่องกี่ช่อง
หน้าร้อนทำยังไงคะไม่ให้ผักขมค่ะ ปลูกดาวเรืองในกล่องโฟมรากเน่าเกิดจากอะไรคะ
อ่าขอสอบถามค่ะ ถ้าปลูกดอกไม้ในกล่องโฟมขุยมะพร้าวต้องล้างสารเทนนินก่อนไหมคะบอกว่าง
ต้องล้างสารเทนินก่อน
ครับ
อืมอย่างน้อยก็ได้ล้างสักถ้าไม่มั่นใจเนาะต้องล้างสองรอบก็ได้ก็ดีถ้าเราแบบไม่มั่นใจ
ถ้าเป็นขุยมะพร้าวจากที่อื่นนะ
ใช่พูดถึงว่าที่อื่น
ครับ
อืมแต่ทางทางเราเนี่ยคือแบบละเอียดด้วยแล้วก็ไม่ไม่มีกลิ่นละเอียดมากครับคุยเผาเราละเอียด
อืม เอาเอามาดูดิ เอาขุยเอา
ไม่ไม่ดำ ไม่ไม่ดำไม่มีกลิ่นนะครับถ้าเป็นดำๆนะครับคือเขาจะมีงูเน่า
กำแล้วดมดูด้วยเนาะบอกว่าเนาะ
ใช่ใช่
ดมดูด้วยว่าเขามีกลิ่นมะพร้าวไหมถ้าถ้าอย่างนั้นคือต้องแช่ต้องล้างไว้เลยแต่ของเราเนี่ยเราคัดคัดเกรดมาขุยมะพร้าวมาให้แล้ว
ต้องระวังนะครับ ครับ อืม
ไม่ต้องไปแช่ก็ได้นะครับคือปลูกได้เลยเพราะว่าที่สวนเราเราก็ปลูกเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งขุยมะพร้าวพี่น้องเรามีปัญหาหลายคนในอ่าในเรื่องของการเอามาเพาะเมล็ดไม่งอกทีนี้ก็เพิ่นโทรมาถามปัญหาแล้วที่เพิ่นส่งรูปให้ให้ดูขุยมะพร้าวเพิ่นเป็นอันใหญ่ๆอะครับ
อืม ใหญ่ๆเป็นเส้นๆเป็นใหญ่ๆ
อ่า
เยอะๆ
คือต้องเข้าใจเนาะว่าเมล็ดเขาต้องเขาต้องเขาต้องได้รับความชื้นที่พอดีอะครับเมล็ดเขาถึงจะงอกถามว่าแบบนั้นงอกไหมก็
เป็นก้อนเป็นก้อน อืม
อัตราการงอกมันจะน้อยมาก เพราะว่าเมล็ดถ้าไม่โดนความชื้นเขาจะไม่งอกเนาะบอกกว้าง
ครับ
อ่าแล้วถ้าโดนความชื้นเยอะเกินไปล่ะเป็นราครับเน่าครับ
ให้ดูใกล้ๆอีกรอบมันละเอียดไหมเดี๋ยวผมจับให้ดู
อืม
นี่ละเอียดแบบนี้เลยครับเหมือนดินพิษมอสเลยนะ
อืม
เออ
อืม
นะเวลาเพาะกล้าก็ง่าย
อ่า
งอกร้อยเปอร์เซ็นต์นอกจากปุ๋ย เอ บี แล้วมีอะไรบำรุงให้ผักชีต้นใหญ่บ้าง
อ่ามีอะไรบำรุงบ้างบอกกว้าง
มีอะไรบำรุงบ้าง ผักชีนี่ถ้าอยากให้ต้นใหญ่นะ
อ่า
ไม่ยากเลยก็คือ ก็แค่โรยห่างๆแค่นั้นเองอย่าโรยเยอะ
เออ ไม่ไม่ไม่เขาถามว่าเราได้บำรุงอะไรไหม
ไม่ได้ไม่ไม่
ไม่ได้บำรุงอะไรเลย
เราใช้แต่
ไม่ได้ไปบำรุงอะไรเลย
ใช้แต่ปุ๋ยเอบี
เออใช้แต่ปุ๋ย
อืม
เอ บี นะครับ
ใช้แต่ปุ๋ย เอ บี
อย่างเดียวเลยไม่ใช้อย่างอื่น
อย่างเดียวไม่ได้ใช้อย่างอื่น
นะครับ
อืมถ้าอยากจะให้ต้นใหญ่ก็ต้องโรยห่างๆ
ครับ
แค่นั้นเองต้นเขาก็จะใหญ่
ครับผม อ่า
อืม
โรยโรยห่างๆนะครับก็แต่ถ้าเราเราโรยถี่ได้ถ้าเราปลูกกินเองเราบอกพวกเราเอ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 าผักชีไหมอ่ะนี่นี่นี่
โรยห่างๆโรย นี่
เวลาเราจะกินเนี่ยกินได้หรือยังอายุกี่วันเนี่ยเก้า
สิบสามสิบสี่บาท
สิบสามสิบสี่วันเวลาเราจะกิน เราทำไง
ก็ถอนออกไป
ถอนออกไปเลย
อ่า
พอเราถอนออกไปมันก็จะห่าง
อ่า
อ่า
แล้วต้นก็จะใหญ่แต่ถ้าว่าถ้าต้นมันรีบมันก็จะรีบแล้วก็ค่อยเหลือง ตายถ้าเราไม่ถอนกิน
ครับ
เนาะเออแต่ถ้าอยากกินได้นานจริงๆก็ เอาพันธุ์สายสมรไปปลูกอันนี้ได้โคตรนานเลยนะครับ อันนี้มันเป็นผักชีหอมนะครับ
ผักชีมีเพลี้ยลงแก้ไขยังไง
สำคัญมากคือเพลี้ยนี่ระวังเรื่องมดด้วยนะครับ มดมดอยู่ใต้โรงเรือนอ่าอยู่ใต้โรงเรือนก็ตามอะไรก็ตามแต่ที่เราปลูกอ่ะ สำคัญมากเพราะว่ามดเนี่ยจะนำเพลี้ยมาอย่างแน่นอน แต่ถ้าอะไรนะถ้าเราหาแบบว่าเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ยาฆ่ามดฆ่ายาฆ่าแมลงเนาะ อาจจะเป็นแบบว่ามีแป้ง
แป้ง
โรยเนาะ แป้งอะไรกันนะเขาเรียกว่า
แป้งหมา
<laughs> แป้งแป้งแป้ง
เขาเอิ้นแป้งอะไร
แป้งหมาเขาเรียกอะไรแป้งหมา
เซฟการ์ด เซฟการ์ด
เออเรียกกาด
เออ
อะไรนะอย่างหนึ่งกันมดได้นะน้ำมันเครื่อง ก็โรยตรงเสาโรงเรือนเนาะเออถ้ามีเสาโรงเรือนก็โรยน้ำมันเครื่องเก่านะครับ เออก็ใช้ได้กันกันมด กันมดที่เขาจะขึ้นมา คือเขาเขาจะนำเพี้ยมาแล้วก็มา มากินน้ำหวานกับเพี้ยครับ สังเกตว่าจะมีมดไอ้ตัวดำๆอ่ะเออตัวดำตัวแดงๆด้วยแหละ ชอบนำนำเพี้ยมาถ้าว่าเห็นเพี้ยนะพูดถึงว่าถ้าเห็นเพี้ยถ้าเห็นขึ้นมาแค่ เออคือทั้งกระถางเนี่ยถ้ามองมามองมาดักแด้เนี่ยมองมา
อ๋อใช้ถังนี้แล้วบอก
ผมว่าทั้งทั้งกล่องเนี่ย
เอาแค่หนึ่งลิตร
สมมติว่าทั้งทั้งกล่องเนี่ยสมมติว่าเราปลูกสามสี่กล่องใช่ไหม
เอาผสมปุ๋ยแค่หนึ่งลิตร
ถ้าเพี้ยมันขึ้นมาเราเห็นว่ามันมีแค่นี้อยู่
เอาน้ำแค่หนึ่งลิตรเออ
เราเห็นแล้วว่ามีตรงนี้แต่ตรงนี้ยังไม่มี เอาออกเลยครับ กำจัดปัจจัยเสี่ยงเลยเอาออกก่อนเลยเอาออกไปทิ้งเลยทิ้งทิ้งไกลๆทิ้งไกลก่อนเลยเราเราเสียทิ้งไปเลยว่า สลัดทิ้งแล้วว่ากระถางนี้เอามีมีเพี้ยปุ๊บเอาออกไปเลย ตรงนี้มันอาจจะยังไม่ลาม อ่าแต่ถ้าถ้าเราถ้าเราเอาไว้อยู่ เขาก็จะลามไปลามไปหาเพื่อนๆเต็มไปหมดทีนี้ อืม อืมนี่แหละวิธีวิธีแก้แบบว่าเราไม่ได้ไม่ได้ฉีดพ่นเนาะฉีดพ่น สารอะไรสารเคมีต่างๆมีกำจัดสารฆ่าแมลงเนาะต่างๆ
ปลูกต้นหอมไม่ค่อยโต แตกออกมาต้นหอมต้นหอมมาก
ต้นหอม ต้นหอม
ต้นหอมไม่โตแล้วก็แตก
ต้นหอมไม่คือ
ต้นต้นหอมมาก
หอมต้นหอมมาก บ้านที่คนคุยมาก่อน ต้นหอมมากนี่น่าจะเป็น อย่างหนึ่งนะครับแสง
อยู่ตรงที่
หอมหมดเลยใช่ไหมน่าจะหอมบัวแหละหอมเลย
อยู่ อยู่ตรง ตรงไอ้โยกแพ็กงานเพราะว่าเมื่อวานนี้เขาไปโชว์
หอมเลยนี่สำคัญมากคือแสงนะครับต้องได้ทั้งวัน จะดีมาก
อันนี้อยู่กลางกลางแจ้งเลยนะ
อันนี้ปลูก
แดดร้อย
เอ่อปลูกปลูกแค่ต้นเดียวปากลงอ่ะคิดดูเนี่ยมันกี่ <laughs> กี่ลำต้นแล้วนะพันธุ์นี้ก็คือพันธุ์บัวเลยนะครับคือเขาจะไม่ลงหัวอยู่แล้ว
ปลูกหอมแล้วรากเน่านะครับเป็นผักอะไรคะ ปลูกหอมแล้วรากเน่าเป็นผักอะไรคะ
เป็นเป็นเพราะหรือเปล่าเขาจะพิมพ์ว่าเป็นเพราะ
อ๋อนะจะพิมพ์ว่าเป็นเพราะอะไรเนาะ ปลูกผักและรากเน่าส่วนใหญ่มาจากความร้อนนะครับ ความร้อนนะครับแต่ถ้าปลูกใส่ขุยมะพร้าวอีกส่วนหนึ่งก็คือมาจากขุยมะพร้าวที่ไม่สะอาดนะครับหรือว่ามีเชื้อโรคเชื้อรานะครับ
ปุ๋ยที่ผสมแล้วเก็บได้กี่เดือนคะ
เก็บได้หกเดือนถึงหนึ่งปีขึ้นอยู่กับการเก็บและก็ภาชนะที่เราบรรจุไว้
วางไว้
ปุ๋ยที่ปลูกไปแล้วเอามาใส่ที่ปลูกใหม่ได้ไหม
ก็ หืม
ปุ๋ยที่ปลูกแล้วเอามาใส่ที่ปลูกใหม่ได้ไหม
ปุ๋ย ปุ๋ยที่ปลูกแล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้นะไม่แนะนำมัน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 เกิดมันเกิดความเสี่ยงครับ
ไม่แนะนำ
ถ้าน้ำปุ๋ยเก่ามาใส่เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายจะพาดูด้วยนะ น้ำน้ำปุ๋ยเก่านะเรื่องน้ำปุ๋ยเก่า
เอาไปรดน้ำต้นไม้ดีกว่า
อืมใช่ เอาน้ำปุ๋ยเก่าไปรดน้ำต้นไม้ดีกว่าครับเพราะว่าบางที คือเขาดูดซึมอาหารไปแล้วนะธาตุอาหารอาจจะไม่คือไม่คงที่ อาจจะผิดเพี้ยนหรือติดโรค
อืม
ติดโรคง่ายนะ
อ่า
ชอบติดโรคง่าย เพราะถ้าเราปลูกซ้ำนี่มันจะมีความเสี่ยงพูดง่ายๆ ถ้าผักไม่โตแล้วหรือเกิดเชื้อราเกิดอะไรต่างๆนี่เราก็ต้องเสียเวลาแล้วถูกไหม เราอุตส่าห์ปลูกปลูกน้ำเก่าแล้วผ่านไปสามสัปดาห์อย่างนี้สามสัปดาห์ก็เกือบเดือนแล้วนะ
เนี่ย อ่า เป็นโรคเป็นโรคทีนี้
แต่เป็นโรคเอาไม่ได้กินซะงั้นเออไม่ได้กินก็จบเออเสียเวลาทิ้งเฉยๆนะครับมันเกิดความเสี่ยงครับพูดง่ายๆ
อ่าเสียเวลา
ผักสลัดต้องใช้แบบเจาะกี่รูคะ
ผักสลัดเจาะ เจาะอะไรหกรูแนะนำให้เป็นหกรูนะฝาของกุ้งนะครับ หกรูแปดรูห้ามเกินนั้นก็พอเพราะ ผักสลัดอ่ะเขาเป็นผัก จะพวกแบบ เป็นพุ่มเป็นทรงพุ่มนะครับ พุ่มใหญ่ ทำไมทำไมถึงไม่อยากให้ปลูกแน่นเพราะว่าสลัดนี่ถ้าเขาแน่นปุ๊บเขาเขาไม่ระบาย เดี๋ยวจะไปอธิบายอีกทีเนาะคือเขาพอแน่นนี่ เขาสะสมแบบคือเขาร้อนอ่ะแน่นเบียดแน่นกันเกินไปแล้วนี้เขาจะเกิดลา พวกเชื้อรานะครับ
หน้าร้อนทำยังไงคะไม่ให้ผักขมค่ะ
ให้ผักขมผักขมโอ้ไม่ยากเลยเอาผักสลัดมันอาจจะขมก็ได้นะบางทีมันร้อนจัดอากาศร้อนเนี่ยแต่ว่า
อืมอากาศร้อน
มันมีมันมีวิธีแก้อยู่ก็คือ ให้เก็บมาก่อนอย่าเพิ่งไปกินอย่าเพิ่ง
ไปแช่เย็น
ใช่ มีวิธีแค่นั้นเองครับเพื่ออะไรเพราะเขาจะมียางอ่ะยางขาวๆนะครับช่วงแรกๆนะครับให้คือให้สังเกตในที่ผมพูดนี่ให้ลอง ให้ลองเก็บมาปุ๊บนี่ลองหักดูหักหักหักใบเลย แล้วก็อีกอย่างอันหนึ่งคือเก็บมาปุ๊บ คือให้อยากให้แบบไปทดลองเนาะไปทดสอบดูว่า ตัวเก็บมาแล้ว เด็ดกินเลยเขาจะมียางแต่ถ้าเก็บมาปุ๊บไปนอกน้ำแข็งดูครับลองไปแช่น้ำแข็งดู อยู่ดีเอ้าหายเลยจากขมๆหายซะงั้นแปลกไหมเดี๋ยวลองดูนะครับลองดูผมผมบอกไป ลองทำดูครับ
หอมปลูกขายกระถางสี่นิ้วใช้กี่รูคะ
ฮะ
ผม
หอมปลูกอืม
หอหอม
อ๋อ
หอมปลูกขายกระถางสี่นิ้วใช้กี่รู
แปด
ไปกี่รู
แปดรูค่ะ
สี่นิ้วเหรอสี่นิ้วก็เจาะได้แค่แปดทางสี่นิ้วเราเจาะได้แค่แปดนะครับ นี่แปดรู อ่า ถ้าถ้าถ้าแน่นกว่านี้ก็เคยเคยเคยเจาะแล้ว เคยเจาะให้ พี่น้องแล้วเนาะ ก็คือสิบสองรูน่ะมันแน่นไปมันบาง
อยากปลูกขึ้นฉ่ายค่ะ ต้องใช้กล่องกี่ช่อง
อ่าอยากปลูกขึ้นช่ายต้องใช้กล่องกี่ช่อง
ใช่แนะนำให้เป็นเจาะ
ปุ๋ยมะพร้าวที่ใช้แล้วก่อนใช้ต้องเอาไปล้างหรือตาก
เออตัวสิบห้ารูนะครับกับสิบหกรูเนี่ย
ครับผม
แดดก่อนไหมคะ
มันเกิดกันมาก
แต่แต่ถ้าหน้าฝนน่ะแนะนำที่สิบห้ารูพอแล้ว
ต้องเว้นวรรคไม่ถูก ถ้าเว้นวรรคไม่ถูกเราจะงงตัวเอง
สิบห้ารูสิบสองรู
เออ
หน้าฝนอ่ะสิบสองรูกับสิบห้ารูพอ
เอาสิบสองรูสิบสองรู
อ่ะอันนี้อันนี้สำหรับ
ถือไปถือ
หน้าร้อน นะสำหรับหน้าร้อนกับหน้าหนาว นะครับแต่สิบสองรูเนี่ยสำหรับหน้าฝนนะครับเด้อขึ้นช่ายอ่าแบบนี้มันดูแลง่าย
นั้นนั้นนานๆน้ำจะลดที
ใช่ครับแล้วก็ ไม่เสี่ยงต่อโรค
ใช่
ใบจุดใบด่างด้วย
ระยะห่างเขาได้เลยใช่ไหมสังเกตสังเกตระยะห่าง
อ่า ครับผม ครับ
นะ
อ่าคำถามต่อไป
เขาจะไม่แน่นเหมือนตัวนี้
ที่เป็นอะไร
มีคำถามไหม
ขุยมะพร้าวที่ใช้แล้วก่อนใช้ต้องเอาไปล้างแล้วมาตากแดดก่อนใช่ไหมคะ
ขุยมะพร้าวที่ใช้แล้ว
จ้ะ
เราใช้แล้ว
อ่า
เพราะว่าตากแดด
ที่สวนเราก็ไม่เคยตากแดดกันเนาะ มันเปียกอยู่ก็ใช้เลยใช่ไหม ไม่ที่ใช้แล้วเนี่ยที่ใช้แล้วเนี่ยไม่เปียกๆอยู่
ก็ก็ต้องต้องก็ต้องเอาไปกำจัดก่อนตากแดดก่อน
เราตากแดดก่อน
ใช่ครับ
ตากแดดก่อนก็ดีเนาะ
ตากแดดก่อนตากแดดก่อนก็ดีครับ
ก็เหมือนเราทำความสะอาดนะเนาะเวลาเรากินข้าวเสร็จเราก็ต้องล้างจานก่อนมากินเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออโอเคประมาณนั้นอืม ก็แนะนำให้ตากแดดก่อนนั่นแหละครับดีแล้วนะครับอืม
ตากแดดให้แห้งให้แห้ง
นะครับอืม
มันจะเป็นเหมือนใหม่เลย
ครับผม
เริ่มปลูกใหม่เวลาผสมปุ๋ยแล้ว ใส่ผงไตรโคโดมาไปแล้วเราจะกินผักได้ไหมคะ
เกา
ต้องรอกี่วัน
อะไรนะ เริ่มปลูกใหม่
เริ่มปลูกใหม่
แล้วทำไมนะ
เริ่มปลูกใหม่แล้วใส่ไตรโคโดมา
ใส่
เริ่มปลูกใหม่
เริ่มเริ่มปลูกใหม่เวลาผสมปุ๋ยแล้วใส่ผงไตรโคโดมา
เว เวลาผสมปุ๋ยแล้ว ใส่ไตรโคโดมา
ไปแล้ว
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 เราจะกินผักได้ไหมคะ
เราจะกินผักได้ไหมคะ
ต้องรออีกกี่วัน
เริ่มปลูกใหม่
เริ่มปลูกใหม่ใส่ปุ๋ยไปแล้วใส่ไตรโคโดมาไปแล้ว
ก็กินได้ติ
เราจะกินผักได้เลยไหมคะ
มันบ่ทันได้ใหญ่
ก็กินไม่ได้มันยังไม่โตครับ
<laughs>
เราต้องรอให้มันโตก่อนจนเขา อายุครบยี่สิบห้า ยี่สิบถึงยี่สิบห้าวันเนาะ คือแบบพอกินได้อะครับเรากินได้เลยครับเรากินได้เลย นะครับแต่ไตรโคโดมานะผมไม่แนะนำให้ใส่ทุกหน้าเด้อ ผมแนะนำให้ใส่แค่เฉพาะหน้าร้อนหน้าฝนกับหน้าหนาวไม่ต้องไปใส่นะครับเพราะมา
รากเน่าตั้งแต่อยู่ในอนุบาลเลยค่ะ เจ็ดถึงสิบสี่
อ๋อถ้า
ลากโอ้
วัน
ไม่ต้องไม่ต้องใส่แล้วครับถ้ารากเน่าตั้งแต่อนุบาลแสดงว่าไม่มีสแลน
โห อนุบาลอนุบาล
กลางให้เขาใช่ไหม
ใส่ปุ๋ยเลยหรือเปล่า
ตอนที่เขาเป็นต้นกล้าต้องมีสแลนนะครับ
อ่า
ต้องมีสแลนกลางให้เขาช่วงนี้นอกบอกว่า
ช่วงหน้าร้อนจัด
มันร้อนจริงๆอ่าและที่สำคัญคือเราใช้น้ำอะไรในการปลูกด้วยถามถามกลับไปสองอย่างพี่ใช้น้ำอะไรปลูก
ร้อนมากก็คือ คือเขาจะเน่าตั้งแต่ต้นกล้า
นะครับใช้น้ำอะไรปลูกแล้วก็สองก็คือได้กางสแลนให้เขาไหมในช่วงที่เป็นต้นกล้าแต่ถ้าเป็นต้นกล้าแล้วรากเน่าไม่ต้องเอามาลงกล่องแล้วนะครับ
เขาบอกว่ามีครบทุกอย่างค่ะ
ยังไงก็ไม่โต ฮะ
มีครบทุกอย่างค่ะ
มีครบทุกอย่างใช้น้ำอะไรครับ
น้ำประปา มีสเลน
น้ำประปามีสแลนน้ำประปาอ่าถ้าน้ำประปามีคลอรีนไหมครับ
มีสแลนมีสแลน
ปาปา
อืม
อ่า มีคลอรีนไหม อืม อร่อย
มีค่ะ
มีคลอรีน
อืม
แต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกัน นะครับก็พักพักไว้ก่อนคือการพักก็คือการเปิดทิ้งไว้ในกล่องครับ
อืม
แล้วค่อยเอาปุ๋ยมาใส่เดี๋ยวคลอรีน สามถึงห้า วันคลอรีนก็ระเหยไปเอง นะครับส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคือ อ่า ที่ที่กลางสแลนสำหรับ สำหรับต้นกล้านะ จะต้องสอง สองเมตรห้าสิบขึ้นไปเนาะเอาทุกอย่างนั่นแหละผักจริงด้วย
ครับผม ทุกอย่างใช่ครับ
จะต้องสองเมตรห้าสิบขึ้นไปเวลาพี่กลางสแลน
อืม
นะครับเนาะอืมแล้วทีนี้ต้นกล้าพออายุครบสะห้าวันพี่ต้องเจือจางปุ๋ย เอ บี ใส่ด้วยไม่งั้นต้นกล้าเขาจะไม่แข็งแรง
อืม
อ่าถ้าถ้าพี่ทำครบตามที่ผมบอกเนี่ยจะไม่มีปัญหาเลยหลักๆแรกๆในการปลูกผักหน้าร้อนให้สวยให้งามโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งตัวช่วยก็คือการดูแลต้นกล้า
อืม
อ่า
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอเสริม
หลัก อ่าเสริมเลย
เสริมก็คือช่วงแรก ที่เรา
เหมือนเดิมยังเท่าเดิม
เอ่อ
อืม
ที่เขาเพาะเราเราเพาะเมล็ดแล้วลงฟองน้ำแล้ว
อ่า
ในช่วงเอ่อเลี้ยงเราเลี้ยงน้ำเปล่าน่ะ
อืม
เลี้ยงน้ำเปล่านี่ถ้าน้ำเราเราทิ้งไว้นะ
โอ้
ให้เขารับแสงใช่ไหมน้ำเขาจะเกิดความร้อนในช่วงบ่าย
โอ้ โอ้
ให้เราน่ะเอาเปลี่ยนน้ำครับ
อืม อ่า
คือการเปลี่ยนน้ำจากที่น้ำมันร้อนๆน่ะ
อืม
ก็เขาไม่ร้อนร้อนเขาก็เน่าอยู่แล้ว
อ่า อ่า
นี่แหละค่ะคือสาเหตุที่ถ้าเราเก็บน้ำร้อนนี้ไว้สองวันสามวันยังอยู่คือเราไม่ได้ถ่าย
อืมอ่า
ถ่ายน้ำทิ้งอ่ะ
อ่า
เออครับลองลองลองทำดูนะคือคือถ่ายน้ำออก
ครับ
เปลี่ยนน้ำใหม่อยู่ทุกๆวันเฉพาะน้ำเปล่าอันนี้สำหรับแบบเลี้ยงน้ำเปล่าอยู่
อ่าอ่าครับผม
ประมาณห้าวันถึงเจ็ดวันนะครับ
อืม
อืมลองทำดูนะครับเพราะว่าเ
ครับ
เปลี่ยนแล้ว
ขาต้องอยู่อุณหภูมิที่ปกติ
แซ่บอีหลีครับ
พี่เฟิร์นพูดอีก
อย่าให้น้ำร้อนนะครับ
อ่า
อืมถ้าไม่เชื่อเนี่ยคือต้องเอามือจุ่มดู จุ่มน้ำที่เราเลี้ยงเลี้ยงน้ำก้าในถาดอ่ะ
พี่เฟิร์นมาพูดชุดสิบกล่องอีก
ร้อนร้อนร้อนถ้าอยู่ในถาด
ร้อนเอออุ่นอุ่นเลยร้อน
ชุดพูดชุดสิบกล่องอีก
แต่ถ้าอยู่ในกองโฟมก็คือจบเลย
จบเลยถ้าอยู่ในกล่องโฟมก็จบเลย
อ่านี่ให้ดูต้นกล้าเราเนี่ย
ได้วะได้แล้ววะบอให้เพิ่
อืม
ดูดิ
นพูดอีกแล้วก็กด
เออในถาดเนี่ย
ดูดิต้นกล้าเรานะนี่กินได้ด้วยนะนี่
ตุ้งตุ้งตุ้ง
กินได้กินได้ด้วยเนี่ย
อ่านี่
แข็ง
เนี่ย
กินได้เลยนี่ต้นกล้าเนี่ย
แรงมาก
อ่าแต่แต่ตัวนี้พอตัวนั้นมันต้นกล้าเล็กเนี่ยเนี่ย
ต้นกล้าเล็ก
เพราะว่าเขาถามเรื่องสลัด
โอ้
โอ้ย
เห็นไหมครับ สวยไหม เนี่ยถ้าเราเลี้ยงต้นกล้าได้ตั้งแต่ตั้งแต่เล็กอย่างนี้นะครับก็คือโตไปเนี่ย เขาก็จะสมบูรณ์แน่นอนแล้วก็ทนต่อโรคด้วย